สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน วันนี้เรามีนัดใหญ่ของคัดบอลโลกโซนยุโรปกลุ่ม E ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2025 2 ทุ่มตรง ตามเวลาไทย จอร์เจียเปิดโบริสไพชัตเซ่ดินาโมอารีนารับมือบัลแกเรีย เกมนี้สำคัญกับทั้งสองทีมแบบสุดๆ เพราะแต้มเดียวก็ชี้ทางของกลุ่มได้เลยครับ ภาพรวมก่อนเกม หลังเปิดฉากกลุ่มนี้ จอร์เจียสู้กับเตอร์กีได้สูสี แต่พลาดแพ้แบบมีลุ้น ส่วนบัลแกเรียสะดุดแพ้สเปน เกมนี้จึงเป็นโจทย์กดดันทั้งคู่ เจ้าถิ่นต้องใช้แรงเชียร์คืนโมเมนตัม ขณะที่ผู้มาเยือนต้องเล่นให้รัดกุมและมีวินัยกว่าเดิม ตัวเลขที่น่าสนใจระหว่างสองทีม สถิติการเจอกันโดยรวมที่ผ่านมา บอกว่าจอร์เจียยังเป็นรองเล็กน้อย แต่ในช่วงรายการเนชั่นส์ลีกล่าสุด จอร์เจียเคยบุกยิงเกมรุกดุดันใส่บัลแกเรียได้ถึง 5 ประตู และอีกนัดหนึ่งก็ปิดเกมด้วยผลเสมอแบบเหนียวแน่น นั่นสะท้อนภาพว่าเมื่อถึงยุคนี้ช่องว่างไม่ได้ห่างเหมือนเดิมอีกต่อไป สภาพทีมล่าสุดของจอร์เจีย แกนหลักยังอยู่ครบ ผู้รักษาประตูกำลังมั่นใจ แนวรับชุดเดิมประสานงานกันชัดเจน แดนกลางมีไดนามิกทั้งวิ่งสู้และคุมจังหวะ ส่วนแนวรุกความหวังยังอยู่ที่ตัวริมเส้นเท้าคม และกองหน้าที่หาเหลี่ยมทำสกอร์ได้ดี ฝั่งบัลแกเรีย เกมก่อนนายทวารทำงานหนัก พลังเกมรับช่วงแรกตั้งรับลึกแล้วรอสวน แต่เมื่อโดนเร่งเพรสซิ่ง ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ยังเกิดขึ้นบ้าง เกมนี้จึงต้องเพิ่มความละเอียดในพื้นที่สุดท้าย และลดเสียบอลแดนกลาง คาดการณ์ผังผู้เล่นและแผนการเล่น จอร์เจีย แผน 4-3-3 ผู้รักษาประตู จอร์จี มามาร์ดัชวิลลี่ กองหลัง โอตา คาคาบัตเซ่ ซาบา โกกริชิเซ่ กูราม คาชิอา ลูกา โลโชชวิลลี่ กองกลาง จอร์จี โคโชรัชวิลลี่ อันซอ เมควาบิชวิลลี่ นีกา กักนิเซ่ กองหน้า ควิชา ควารัสเคย ทางซ้าย จอร์เจส มิโกตาเซ่ หน้าเป้า ซูริโก ดาวิทัชวิลลี่ ทางขวา บัลแกเรีย แผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตู สวิโตสลาฟ วุตซอฟ กองหลัง นิโคไล มินคอฟ คริสเตียน ดิมิทรอฟ คริสเตียน เปตรอฟ อันตง เนเดียวชอฟ กองกลางตัวคุมเกมคู่ อิลเลีย กรูเยฟ กับฟาเบียน เนิร์นแบเกอร์ ตัวรุก 3 คนหลังหน้าเป้า คิริล เดสโปดอฟ ทางขวา สตานิสลาฟ โชปอฟ ตรงกลาง มาริน เปทรอฟ ทางซ้าย หน้าเป้า อเล็กซานดาร์ โคเลฟ แนวโน้มรูปเกมและรายละเอียดเชิงแท็กติกส์ เจ้าถิ่นจอร์เจียจะใช้เกมรุกจากปีกซ้ายเป็นแกนหลัก ดึงแบ็คขวาคู่แข่งให้เปิดช่อง จากนั้นกองกลางตัวเชื่อมชวิ่งกระทุ้งครึ่งช่องด้านใน เพื่อทำชิ่งกับหน้าเป้า การเติมของแบ็คขวาจะมาซ้อนเป็นชั้น 2 เพื่อครอสเข้าโซนเสาไกล ด้านบัลแกเรียจะยืนบล็อกมากลางสนามค่อนลึก เปลี่ยนจาก 4-2-3-1 เป็น 4-4-2 ตอนไม่มีบอล โดยให้กองหน้ากับมิดฟิลด์ตัวรุกไล่ปิดช่องจ่ายแรก แล้ววางไพ่สวนกลับไปที่เดสโปดอฟทางขวา และเปทรอฟทางซ้าย จังหวะเปลี่ยนแกนเร็ว คืออาวุธที่พวกเขาจะลองใช้กดดันหลังบ้านเจ้าถิ่น 3 จุดดวลที่ต้องจับตา 1. ควารัตสเคเลียเจอมินคอฟ ฟูลแบ็กขวาบัลแกเรีย ใครชิงพื้นที่ครึ่งช่องซ้ายได้ก่อน มีโอกาสกำหนดโทนของเกมรุกทันที 2. มิโกตาเซ่ปะทะดิมิทรอฟในเขตโทษ การยืนตำแหน่งหนึ่งจังหวะหน้าเส้น 6 หลาของทั้งคู่ อาจเป็นความแตกต่างระหว่างเสมอกับชนะ 3. โคโชรัชวิลลี่ดวลกับกรูเยฟ ศูนย์กลางจังหวะเกม หากฝ่ายใดคุมสปีดและทิศทางได้ดีกว่า เกมจะเทไปทางนั้น มุมมองผลการแข่งขัน เกมนี้จอร์เจียได้เปรียบเสียงเชียร์และคมจากปีกซ้ายที่จี้ได้ตลอด บัลแกเรียรับลึกดี แต่แดนกลางยังเสียบอลง่ายเป็นระยะ หากรูปเกมเป็นไปตามนี้ ผมมองว่าจอร์เจียจะชนะด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ถ้าชอบแนวพรีวิวแบบมืออาชีพ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณใต้คลิปได้เลยครับ ลูกหนังรายวัน พร้อมพาทุกคนอินกับทุกค่ำคืนของเกมใหญ่ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ